สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้ของเรานะคะก็ยังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งของเรานะคะเ เรื่องเวลาช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะวันนี้นะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนในเรื่องของเวลาช่วงเวลากันไปแล้วนะคะที่การนับเวลาเป็นศตวรรษทศวรรษหรือสหัสวรรษนะคะอ่ะมาดูเนื้อหาวันนี้นะ อ่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองยุคด้วยกันนะคะคือยุคที่ มีการค้นพบตัวอักษรกับยุคที่ยังไม่มีการค้นพบตัวอักษรนะคะ อันแรกของเรานะคะยุคที่ยังไม่มีการค้นพบตัวอักษรนะคะเราเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะจำคำว่าก่อนไว้นะมันจะแตกต่างกันตรงคำนี้นะคะยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองสมัยด้วยกันนะคะคือ อันแรกสมัยหินนะคะก็จะแบ่งออกเป็นหินเก่ากับหินใหม่นะคะและสมัยที่สองคือสมัยของโลหะจะแบ่งออกเป็นสำริดแล้วก็เหล็กนะ ในส่วนของเอ่อสมัย ที่เรามีการค้นพบตัวอักษรนะคะเขาเรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์เดี๋ยวนักเรียนไปดูรายละเอียดของแต่ละยุคสมัยกันนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนะคะแบ่งช่วงเวลาออกเป็น สองสมัยด้วยกันเนาะอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะคะคือสมัยหินกับสมัยโลหะอ่ะนักเรียนมาดูในส่วนของสมัยหินก่อนนักเรียนน่าจะนึกถึงพวกมนุษย์ถ้ำออกนะคะที่มีการ ใส่ผ้าปิดอย่างเดียวใช่ไหมที่ไม่มีเครื่องนุ่งห่มหรืออะไรนะคะอันนี้เราเรียกว่าสมัยหินชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นหินนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆของเขาที่ใช้ในการดำรงชีวิตส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากหินนะคะแต่ทีนี้มาดูว่าในระหว่างหินเก่าไปจนถึงหินใหม่เนี่ยเขามีการพัฒนายังไงนะคะอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะของมนุษย์สมัยยุคหินเนี่ยเขาจะเริ่มที่ยุคหินเก่าก่อนนะคะในสมัยหินเก่าเนี่ยมนุษย์ของเรานะคะเขามีการดำรงชีวิตกันแบบเร่ร่อนเลยนะคะเร่ร่อนก็คือไม่มีการลงหลักปักฐานเป็นที่นะคะ ใช้การล่าสัตว์เป็นหลักนะคะล่าสัตว์ในการดำรงชีวิตในแต่ละวันนะคะเขาจะอาศัยอยู่ตามถ้ำนะคะหรือเพิงผานะใกล้บริเวณแหล่งน้ำนะคะเก็บของป่าล่าสัตว์นะส่วนเครื่องมือของเขาอย่างที่บอกนะคะว่าทำมาจากหินซึ่งหินในที่นี้เนี่ย จะเป็นลักษณะของอาวุธที่ ยังไม่มีความละเอียดมากเท่าไหร่นะคะก็คือมีการกระเทาะหินอย่างง่ายๆนะคะเพื่อเอามาใช้ในการทุบตัดหรือสับเนื้อในการทำ อาหารรับประทานนะคะทีนี้มันจะมีอีก สมัยหนึ่งคือสมัยของหินกลางซึ่งในนี้ครูไม่ได้พูดถึงนะคะในส่วนสมัยของหินกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนช่วงระยะเวลาสั้นๆที่มนุษย์เราเนี่ยมีการพัฒนานะคะการเปลี่ยน แปลงรูปแบบที่อยู่อาศัยนะคะเพื่อเข้าสู่หินใหม่เนาะทีนี้นักเรียนมาดูตรงสมัยหินใหม่เลยนะคะ ในสมัยหินใหม่เนี่ยมนุษย์ของเรานะคะเขามีการพัฒนาการคือเขาเริ่มมีการ ตั้งแหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นนะคะมีการอยู่รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะยังไม่ถือเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะเป็นเพียงการรวมกลุ่มของกลุ่มคนขนาดเล็กนะคะแล้วก็เริ่มมีการทำการเพาะปลูกมีการเลี้ยงสัตว์นะคะ เครื่องมือที่เขาใช้นะคะก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงหินเก่าเนี่ยอของเขาเนี่ยจะเป็นการกระเทาะหินธรรมดาเนาะแต่พอมาในยุคหินใหม่แล้วเนี่ยเครื่องมือที่ทำจากหินของเขานะคะจะมีการขัดเงานะคะทำให้มันคมมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เริ่มมีการปั้นภาชนะดินเผานะคะใช้กันแล้วนะอันนี้ก็คือในส่วนของอ สมัยหินนะคะหินเก่าและหินใหม่นะ อ่าต่อไป ใน ยุคโลหะนะคะตอนนี้เรายังอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ในสมัยโลหะเมื่อกี้เราเป็นหินแล้วนะคะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นโลหะแสดงว่าเขาเปลี่ยนจากการใช้หินนะคะมาทำเครื่องมือเครื่องใช้เป็นโลหะแทนนะคะในส่วนของยุคโลหะเนาะก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองสมัยด้วยกันนะคะคือสมัยแรกคือสมัยของ สำริดนะคะขออธิบายคำว่าสำริดก่อนนะคะนักเรียนสำริดเนี่ยเป็น คล้ายๆโลหะนะคะแต่ความแข็งของเขาเนี่ยจะน้อยนะเกิดจากการนำธาตุทองแดงนะคะกับดีบุกมารวมกันนะ มนุษย์เขาจะใช้สำริดเนี่ยทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ก็คือเริ่มมีการหล่อหลอมถลุงนะคะเอ่อเอาแร่ธาตุต่างๆที่เขาค้นพบเนี่ยมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เราเรียกว่า สำริดนะคะ มีความก้าวหน้าในด้านของการหลอมโลหะอย่างที่ครูพูดไปนะคะเครื่องมือเครื่องใช้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นจากยุคหินนะต่อมาถัดมานะคะเขาเริ่มมีการใช้ เหล็กนะคะเข้ามาทำเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งมีความคงทนมากกว่าสำริดนะแล้วก็มีการทำเกษตรมีความก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะจากที่ของเขาเนี่ยมีการตั้งเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเขาเองเนี่ย ขึ้นมาเป็นชุมชนนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะพอมาในยุคเหล็กปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการติดต่อค้าขายระหว่างชุมชนนะคะซึ่งกันและกันกลายเป็นการค้าขายขนาดเล็กเกิดขึ้นนะคะจะเริ่มมีพัฒนาการคล้ายๆกับยุคปัจจุบันของเราแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อไปเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะสมัยประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะ ในสมัยประวัติศาสตร์เนาะเอ่อเป็นสมัยที่ มีความสำคัญเด่นๆเลยก็คือมีการค้นพบหรือประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วนะคะในแต่ละท้องที่ อย่างในรูปภาพที่ครูนำมาให้นี้เป็นอักษรคูนิฟอร์มนะคะเอ่อส่วนใหญ่ถ้าเรียนดูจากตัวอย่างเนาะจะเป็นทางโซนภูมิภาคตะวันออกกลางเนาะไปทางพวกอียิปต์พวกกรีกพวกโรมันนะคะนักเรียนน่าจะเห็นเนาะในหนังพวก เอ่อเกี่ยวกับมัมมี่นะคะที่เป็นอักษรพวกนี้นะ นี่นะคะอันนี้เป็นของไทยเรานะคะลูก อ่าเนี่ยนะคะเป็นของอียิปต์นะคะในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเอ่อเขาจะแบ่งออกเป็นสามสมัยด้วยกันนะคะคือสมัยโบราณนะคะสมัยโบราณเนี่ยเอ่อเขาจะมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านของอารยธรรมเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมกรีกอารยธรรมโรมันเมโสโปเตเมียนะคะ ในสมัยโบราณเนี้ยนะคะมันจะไปสิ้นสุดตอนที่กรุงโรมนะคะถูกตีแตกนะคะสมัยโบราณก็จะสิ้นสุดไปนะคะแล้วก็จะเข้าสู่สมัยกลางนะคะสมัยกลางจะเป็นช่วงสั้นๆนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นสมัยใหม่เลยนะคะซึ่งจะไปสิ้นสุดตอนสงครามโลกครั้งที่สองก็คือจะเป็นคล้ายๆปัจจุบันของเราเลยนะคะหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองสมัยประวัติศาสตร์ในสมัยใหม่เนี่ยนะคะก็จะมีการปฏิรูปศาสนานะคะปฏิรูประบอบการปกครองการค้ารวมถึงเศรษฐกิจมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สรุปนะคะใน เรื่องวันนี้นะคะสมัยยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนาะที่นักเรียนเรียนไปนะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งได้สองยุคนะคะ คือ ยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์นะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองสมัยคือ สมัยยุคหินกับสมัยยุคโลหะนะคะ ส่วนในสมัยประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสมัยโบราณ สมัยกลางและสมัยใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาในสัปดาห์หน้าเนาะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องช่วงสมัยของไทยนะคะ